สวัสดีครับผม อ่า หลังจากเราเดินกลับมา สู้งานต่อพี่น้อง อืม นะ ก็นี่ ก็มาถึง ที่อย่าง นะ กลับมาถึงป่าอย่าง ไงนะครับ หลังจากเราเดินมาจากฐานปฏิบัติการนะพี่น้อง นี่อาจารย์เพชรพามาดูของอาจารย์เพชรที่เตรียมออกป่ามีอะไรบ้างพี่น้อง ไปไปดูกันเลยครับ นี่พี่น้อง นะ มีสวิง อ่า มีธูปก็มี ยากันยุงนะครับ จุดยากันยุงก็มี ตะข่าย รองเท้าหนังสติ๊ก มีมีด น้ำดื่ม แล้วก็มีฉมวก แล้วก็มีกา คนดังเดินไปนู่นแล้วพี่น้อง นู่น
คนดังบนมันมีกินพึ่งเลย
อืม
คนดังบนมันมีกินพึ่งเลย
อืม
ไปลงแห วานแหเออเออเออ
อืม
เย้
คนดัง จมอยู่นั่นเลยคนดังพี่น้องนู่น
ส่วนไปเดียวเนี่ย ไปแม่ ไป
ฮะ
จมตัวไข่กระแตก
อืม
นี่กว่าจะได้กินข้าวนี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่หิวเข่ากับหิวเข่า
<laughs> จมมันยังแต่เศร้าแท้โอ้ย
หากับข้าวก็ไม่ได้ไปใส่เบ็ดก็ไม่ได้หว่านแหก็ไม่ได้ไม่รู้วันนี้จะได้กินข้าวหรือเปล่าวันนี้ ทำไมมันช่วยขนาดนี้
เออเดี๋ยวได้กินเองแหละเดี๋ยว
ช่วยอีหลีไหม
<laughs>
หิวเข่าเลยเหรอ
จมยังโอ
งานก็ต้องทำงาน้งานงานก็เดินลาดตระเวนมากว่าลาดตระเวนจะเสร็จพอลาดตระเวนเสร็จเราไปหากับข้าวไงทีนี้เมื่อเราไปหากับข้าวมันไม่เป็นใจไงมันก็หากับข้าวมันไม่ได้ลงปลาตรงไหนหาปลาตรงไหนก็ไม่ได้แล้วเราจะกินอะไรล่ะทีนี้ ดู มีตังค์อยู่ร้อยหนึ่งนี่ตังค์อยู่ร้อยหนึ่งรอซื้อกับข้าวจากรถกับข้าวรถกับข้าวก็ไม่มาอีก มันก็อันนี้ตัวมันหิวเนาะ
ธรรมดา <laughs> นี่
ไป
เดี๋ยวจะพา จะพาหาปลาเองวันนี้ นี่โบที่เราจะหาวันนี้พี่น้อง
กินตับเล็กหน่อยบ่วะ วันนี้
อาจารย์สิงห์จะกินตับเด็กน้อยแล้วพี่น้อง
กินตับเล็กหน่อยวะหิวเข่าวะ หิวเข่าได้นี่ กินตับเล็กหน่อยเนาะหิวเข่า นี่ เด็ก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 หลงเด็กหลงกินตับเล็กหน่อยเนาะ <laughs> อืมน่ารักมากเลย
พี่สิงห์จะกินตับเด็กน้อยแล้ว
ไปเส้นครับ
ไปเซ็งมาเลยครับ
โอ้กินไม่ฟังใครเลยนะ
ผู้เดียวบ่นี่ <laughs> คือกินลายเทผู้เดียว
ห่วย กินเดียวแล้วกินอิ่มมันจังมาถ่ายเนาะ
โอ้ย
เนี่ยเขาคนกินบ่มาเว้ย ไปแล้วบัดนี้กินแล้วแล้ว
<laughs> โอ้ยดูอาจารย์สิงห์กินผู้เดียวพี่น้องดู
เออกินเบิดแล้ว
หมดเต็มมันยะหมด
บ่เฮ็ด
อ่ะ พี่น้อง หลังจากกลับมา ก็มัดบัตรหน้าที่คือเก่าพี่น้อง โอเคครับคลิปนี้ก็มีอะไรมากครับถ่ายให้พี่น้องได้ดูได้ชม เดิน ลาดตระเวนเสร็จก็หยุดพักก่อนพี่น้องเพื่อ ประกอบอาหารนะครับพี่น้องโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ